สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ ตอนนี้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม พรุ่งนี้ก็7 โมงเช้านะครับ ไลฟ์สดนะครับผม จุดธูปนะครับ กับศาลตายายต่อนะครับ วันนี้ก็แตกไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้ก็ เพิ่งเข้ามาถึงบ้าน นะครับ ก็ ไม่ได้มีเวลาที่จะคุยในกลุ่มเลยนะครับ แต่วันนี้ก็โอเคนะฮะถือว่าโอเคเนาะ มาถึงบ้านแล้วครับ ครบทุกคน ครบหมดนะครับ ครบหมด ครบหมด พร้อมหน้าพร้อมตา นะครับ
เห็นบ่ พ่อเสียง เอา ของไว้นี่
แล้วก็วันพรุ่งนี้มาเจอกันต่อนะครับผม มาลุ้นไปด้วยกันนะฮะ โอ้โห วันนี้เห็นพี่ๆน้องๆในกลุ่มเนี่ย โอ้โห ปังมากเลย ได้กันเยอะเลยนะครับผม ก็มีแอบอิจฉานิดๆนะครับ แต่ว่า มันไม่มีเวลาจิ้มนะครับเนาะ เพราะขับรถจากบึงกาฬนะครับผม ขับจากบึงกาฬเนี่ย บึงกาฬมาหนองคาย มาอุดร มาขอนแก่น แล้วขึ้นเขาที่น้ำหนาวนะครับ พอลงเขาที่น้ำหนาวเสร็จแล้วปุ๊บ มาลงเพชรบูรณ์หล่มสัก ขึ้นเขาค้อต่อครับ เขาค้อต่อปุ๊บมาที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเนาะ น้ำตกไอ้ตรงน้ำตกแก่งโสภานะครับ มาเจอตรงแยกที่จะไปชาติการ ขึ้นเขาอีกนะครับ ลงเขาอีก จนมาถึงวังทองนะครับ แล้วก็ มา ลงที่พิษณุโลกนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาปุ๊บ มาวัดโบสถ์ เข้า อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์ปุ๊บเนี่ย ขึ้นเขาพลึงอีก แล้วมาถึงแพร่นะครับ แล้วก็ ขับมาเรื่อยๆ จนมาถึงที่บ้านที่สูงเม่นเนี่ยครับ ใช้เวลาเยอะนะครับ เยอะ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะ เหนื่อย ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดนะครับ ออกจากบึงกาฬตี 4 เมื่อคืน เมื่อเช้าจุดธูปกับไลฟ์สดตี 3 ออกมาตี 4กว่าๆนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะ วันนี้รถเยอะมาก เพราะมีคนมาเลือก คนแบบ คนขึ้นมาเลือกอบต.ครับ ตอนลงก็เยอะไง สวนกัน แล้วก็มีตั้งแต่ขอนแก่นเนี่ย ขอนแก่นที่เข้าบ้านฝาง ภูเวียง ภูเรือ แล้วมาตรงสามแยกเลย มาเข้าคลองสานชัยภูมินะ ก่อนขึ้นน้ำหนาวรถเยอะมากนะครับ แล้วก็ ตรงน้ำหนาวอ่ะ รถเยอะจริงๆนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเพชรบูรณ์เนี่ย รถเยอะ เยอะจริงๆนะครับ มันเลยเหนื่อย เลยเหนื่อยนะครับ มันก็อดจะทักทายพี่ๆน้องๆไม่ได้นะครับ แต่ก็เหนื่อยจริงๆนะฮะ สุดท้ายมาก็มาถึงบ้าน โดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆในกลุ่มด้วยที่ว่า ผมดูแล้วเนี่ยมันเข้าเยอะ วันนี้เข้าเยอะ เข้าเยอะกว่าไม่เข้า เยอะจริงๆนะครับ เยอะ เยอะมาก นะครับ เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ลุ้นด้วยกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่ที่ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นะครับผม ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ